สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันใหม่ครับ ทุกเช้าจะเป็นวันที่สดใสกว่าเดิม เสมอครับ ชีวิตคนทำงานของพวกเราครับ เช้านี้ก็พาซ่องเศร้า ออกไปลำปาครับ เช้ามา มีเวลาครับ เมื่อวานปล่อยกินยาข้างถนนก็ ยื่นตรงโกงเดินตรงโกงพอดีรถสิบล้อโผล่มาครับ ตกใจตั้งควานตั้งจางปากันฉีกออกก่อนทางช่องทางครับคือจางแต่ว่าก็ตกใจก็คือ
เลยมึงเลยเท้าเลยมั้ย
ก็ออกห้างจากสิบล้อแล้วก็ไปยุดกับเนี่ยครับสิ่งที่ไม่คาดฝันกับช้างเกิดขึ้นเสมอครับเพราะฉะนั้นสิ่งแกทิ้งไม่ได้ก็คือเครื่องมืออุปกรณ์ครับ เมื่อวานพังไข่มุกก็วิ่งมายุดที่ก่อไผ่ครับข้างบ้านแล้วก็พังอันนาก็วิ่งลอดหลังคาโรงจอดรถกองนามี่ครับ ดีแต่ว่าควานโดดลงทันครับไม่งั้นก็คงจะเจ็บครับนะครับช้างก็ไม่ได้ตั้งใจครับแต่เขาตกใจข้องข้องที่ใหญ่กว่าเขาคือเมื่อวานรถสิบล้อของนายเจ้าหน้ากล้องนายเจ้ามาครับ
หมายว่าอะไรไม่เอาไป
เฮ้ย มาแล้วครับ เดินทางเดินทางนี้กันนะทางลัดไม่ต้องไกลเดี๋ยว เดี๋ยววานก็เนี่ยครับกินอิ่มมากกับซ่องเศร้าครับ อารักกับ ห้างข้าวครับห้างข้าวพังกันนะตอนเช้าก็เนี่ยครับต้องมาเช็คร่างกายเช็คจางกันครับว่าอิ่มไม่อิ่มดูครับพุงแปรเลยครับ เอา นี่เงา พังกันหน้าครับ ห้างข้าวครับ
เยอะแยะเลย
แมวนี่เดียวจางเยียบจักลูกแมวรอใต้ท้องจางอยู่เล่นะ เออ
ได้เลยนะเลย ช่วยได้นะ
เฮ้ยมันเอา
แม่ไอ้
เฮ้ยมันเอา เอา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 ก็ จิกจิกไว้อย่าจิกไปดิเนี่ยกึบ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 ไปนี่ต่อต่อไปนี่เออ
เออ
ต่อดิเอา
วิ่งมา
พอแล้วมันนั้นมันยุดเร็ว
โอ้ย
นี่เมื่อวานครับวิ่งจน วิ่งจนล่างขาบ้านครับเนี่ยครับ ทะลอกเลยครับหัวจน แพร่ เอาลูกเอา ก็ต้องมีกันบ้างครับเศร้าๆนะครับวัยรุ่น ถ้าไม่เราก็ยังลมมอไซค์ลมจักรยานแข็งข้าทะลอกปอกเปิกครับ เดี๋ยวสักวัน ก็โตขึ้นก็น่าจะรู้สึกรู้ซ่าเองครับ ควานก็ไม่จางก็เด็กกับสนุกกันกับเนี่ยครับฝึกเด็กยิ้ม <laughs> เมื่อวาน ว่าเจออยู่ตัดทำเหมือนว่าหน้าซีดฟลันโอ้ยใครวัดมัดจังวะ ใครวัดมัดเลยนะจ้าเออรู้จังวะจะล็อกเลย คืออย่าไปกลัวเขาใช่ไหมขี้จางคืออย่าอย่าอย่าไปมีความรู้สึกกลัวให้ให้จางเห็น ให้จางรู้ว่าว่ากลัว นิ่ง มันเล่นอยู่แบบนั้นปล่อยข้าแล้วไม่ต้องไปกลัวนี่ ไปล้ำข้างบ้านอ่าแดง
ไอ้ป๊าป๊ามันนั่นนะ
เออป่าปั๊มแกรองงั้นนะยากกันเลยเม็ด ไปทางนี้อะไรไป อย่าก็ติดก่อนแต่อย่าบอกจุบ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 ก่อนใจ เออแต่ว่าถ้ามันเดือมันดันก็คือถอยแรงขึ้น ไป
เฮ้ยหน้าคนนั้น เฮ้ยลองเหรอ ร้องร้องไอ้ร้อยอ่ะ ร้อยร้องร้องอะไร
อิ่ม อิ่มครับอิ่มอันนาอิ่มมากเลย อันนานี่
ร้องเลย
ก่อนเข้ามานี่อยู่กับเจ้าของเดิมชื่อน้องไอ้นะครับ คอยทำเดินยาบแรงเพื่ออะไรคอยโคกมันมั่งโป้งโป้งอย่าทำปอกแป๊กปอกแป๊ก
หนังสมาธิ
ตัวไปแรงนี่
ตอนรับรู้รับหาน้อยไหม
เออ นั่นแหละ ให้มันรู้จักข้อก่อน ไม่งั้นไม่ได้ มึงที่ไปก็ไปอันกันไหม เด็กนี่ เดินตามไปดูเด็กพวกช้างครับ หมดชีวิต แม่มันจะนักหนา ความร่มรื่นบริเวณรอบบ้านครับ ใต้สวนปาล์ม <coughs> โอ้ย <coughs> โอ้ย <coughs> ไปไปคอยไป เออมันเดินห้างแล้วไม่ต้องเดินแขกันเลยเดี๋ยวมันติดติดกันย้ายมันติดกันอย่าฝึกให้มันติดกันติดมันอ้อยาแบบนี้ ไล่เฮาเลยดิ เฮาเฮาเลย เออตอบกันดิ เออเฮาเฮา เออ ป่าลำ นู่นก็ป่าปั๊มเลยป่าปั๊มนู่น ตายปั๊มยัย ฮะ อยู่บ้านช่อง เอา วายแค่นี้ช่องตัว ฮะ เออลำลำตายป่าปั๊มกลางวันมั่นใจเอาเขาลัก ครับ จอร์จพ่อเวลาไม่เชิด เวลาเอามาปักงานครับ ฮะ ครับ ทำงานอยู่กับไอ้กัวเปา ฮะ เขตทัวยังอยู่สิบหกก่อน อยู่ระนอง ออกตัว ทำงานอยู่ สุราษฎร์ร่องซ้ำ ฮะ ไม่ยากครับ ท่ากันดี ท่ากันเลย เอาหมดนั้น เออ เออตอบเขา ขี้ไปฮัดมันไปกันอย่าขี้อย่างเดียว อารมณ์แปลมันนอนเลยฮะ อารมณ์แปลมันนอนแล้ว ป้า กี่วันเนอะ มากี่ตอนเราเราตอน อ๋อเออปล่อยกินไปก่อน มาหลังวันนี้พอยังยากวันนี้ก็ลำได้นะ ครับแต่มันอาจจะไม่ได้อย่ายัน เพื่อเดี๋ยวเดี๋ยวเด็กไม่รู้เรื่อง
ตั้งของยี่นั่นนั่นเดี๋ยวว่าต้องข้ามน้นไปใกล้ปีปากกลางน้องเราลามจำ
ครับ
เสียยั่วอยู่ริมน้นนะกัง
มาเลยบอกว่าเดี๋ยวทีท่านที่ลำตรงนั้นนั่นนั่นนั่นป่าหญ้างั้นถึงก็
ถึงแกขอก็ได้วัดใหญ่ถึงนั่นปูแกเดินเดามันนี่ตรงนี้ก็ได้ตรงนี่ก่อนนี้นั่น
นี่ลำหน่อยป่านี่ นั่นก็ยังตรงนั้นอย่างอยู่รักกัน
ของนี่นะเราลามจำ
ครับ แล้วกลางวันพออ้ออ้อมาวันใจมาแต่ว่าไม่ใช่ทุกวันเพราะว่าเช้าไปว่าเช้ามืดไปละไหม โอ้รอบมาตีโน่ตีมืด
เรา ไปล้ามแก่ส่วนจะเป็ดย่าก็เอ๊ะแต่ไม่มีน้ำเพราะไม่มีน้ำวันเดียวไม่ลง
ยังไง
ถุงเช้ายะน้ำแล้ว นี่นี่ไปเช้าทีนี้ปลาลงน้ำเช้าวันใจป่าขึ้น
โน่โน่ โน่มันโน่มินเพมันนู่นนะ
ขึ้นเป็นมันไม่ได้ โอ้โดแห้งถ้าว่าไม่ขี้การเดินวิ่งไปไหวนู้แก ตายหน้าปีจุนนั่น แกติดกับข้อหมอนี่ยัน ตายตามเดินปีปะทามมันตึงนาไอ้โครงแล้วยาราดอยู่เต็มนี้ หลังต้นปาล์มหมอนี่ยันได้ตั้งหลายลักแต่มัน
แค่ถ่ายกล้วยมา
ไม่แกได้กล้วยในป่าปาล์มหมอนี่เลยกับตายหน้าพี่จุน เราไปล้ำไล่ไล่ลักเลย
ตรงไหนวะแต่น่ะนะจุน
ฮะ
ตรงไหน
ติดกับโครง ไอ้เมื่อลูกช้างวันนี้ในในป่าป้าหมดนี่ยังไปตั้งข้อแค่สักคำเหมือนล้ำได้ทั้งร่องห้าวันสามที่ห้าวันเนาะ
ความชุ่งไง
เออป้ามปนี้ ยาราตั้งเป็น
อืม
แต่ว่าเราเราก็เราบางทีเราน่าเกลียด
อืม เดี๋ยวนี้ผมเอายานัดผมตกยานัดจ้างยานัดหรือยานัดซึ่งวันเนี้ยว่าเอาอบอามั่งวันนี้ ล้างกลางน้ำมั่ง
มันนัดไว้แต่กลางคืนบางทีเราตุ้มกลางคืนองเวิร์ดมันนะ
ครับ
มันอย่างเล็ก
เดี๋ยวว่าเดี๋ยวว่างั้นนะจะมากกว่า ปาสีมาร้อนใต้ต้นไม้ ปาสีเคยวัดมาเลยบ้านเจ้า
ไป ไม่ได้เลยแต่มันขอก้าวทีมันนั้นต้องให้เร็ว
อืม
เพราะว่าเจ้าหนุ่ยเรากี้ของหัวมาหน้าหัวตกมาหน้าเที่ยงกับกับมันไม่กว้างเร็วเรา เปิดน้ำไม่ยุดมันเสียลงคลองพอลงคลองทั้งไอ้ถอน้ำก็เลยอย่าขานี่แหละกับลังมัน
เออ อ่าเปลี่ยนแล้ว
มันไปไม่เร็วเกินเราขึ้นหนังมันต่อมันไปแต่มัน ตามรถเจ็บแน่วันนั้นลังฮักเลย
เออต้องมีสติ ถ้าเดี๋ยวลุกลัก
มันต่อเลยเรา
ถ้าเดี๋ยวลึกลักตามมันนี่ออกมา
มันจางมันอย่าง
เออรู้ได้ผมรู้ได้ไปจากช่อง
อีกท้องตัวเราไปตัวไปเลย
เออ
โอ้เด้ไอ้สมบูรณ์วิ่งจะต้องนี่ไปนี่ ลักกันได้ยี่ที่นั่น ไม่ที่ทำร้อยโยนมาได้ยางกันแล้วน้ำตายป่านนั้นมันมาที่เจ้า
ลวนกันเลย
เออ
หยุดมาได้จัง
ตุ้มตำตุ้มตำเดี๋ยวนี้มาวิ่งข้ามผ่านลักมามาพลัดกันในกลองทางวิ่งเลย
อ่าแดงครับอ่าอ่าครับ
นี่ของได้นั้น ต้นต้นตีกะนั้นต้นลำเพนั้น
นั่นก็รับหน่อย
แต่ว่ายาวยาวถ้ายาวเข้านั้นก็ตุยอีกอันอีกไอ้ ได้ได้นั้นรวยเดียวได้ ได้ถูกครับ
อ่าครับอ่า สุภชัยกองการครับ เลี้ยงช้างมาแต่เด็กๆครับตอนนี้มีอยู่สี่ห้าเชือกกับ ธุรกิจไม้ย่างครับทำตัวกันครับ นะครับเก๋ากึบกับเนี่ยครับอยู่บ้านติดกันครับมีปัญหาอะไรก็สุขภาพจาง พฤติกรรมของจางครับอ่าช่วยดูให้ครับ มีรอบข้างก็คนรอบข้างก็ช่วยเหลืออยู่ครับ เนี่ยครับเมื่อก่อนตอนผมเด็กๆรุ่นๆอย่างเด็กเด็กกว่านี้ประมาณเจ็ดขวบแปดขวบครับไปเรือนจางยากี้จางก็ไปกับอาครับ
ไว้ก็
อาอย่างบ่าเบ้าอยู่เลย
เอาลงน้ำกัน
อาไปไหนวันนี้
หายแล้ว
อาไปไหนวันนี้
ไปเรือนจางแค่เก้าที่ขึ้นใต้ใส่มัดในใต้ใส่มัดไปเลี้ยวไว้ที่ญาติแรงเร็วก้าวแรงนี้อยู่มันน้อยมันลูกผ่านไม้ได้วะ
อ๋อ
ถ้าเจ้าของหัวตั้มผ้าน้ำเต็มก็แรงก็ว่าใกล้ไม่ที่ว่าจำเลยโปร เราก็ไม่เจอว่าคือตั้มแต่ว่ามันต้องป่าไม้มันต้องทำต้นทำต้นเราเชื่อรู้
ช้าง อาอาพักไว้หน่อยนะช้าง
ไอ้นู่นไอ้เบนลาอยู่กับ
ไม่ว่าก็
ก็หน่วย
อาอาไม่ได้เหลือแล้วตัวเร็ว
ซึ่งเหลืออยู่ตัวกันนี้นี่ไปเหลือนทางกันนี่
อ๋อ ครับครับ ไม่ได้พบไปเลยรถวันวันนี้ทำ
แต่ว่า เราได้ปลายตรงไปมัดน้ำร้อยใบอย่างแรงนี่ตรงเลย
ตรงน้อยอ่ะ
ตรงไปมัดขึ้นไปทางเดียวเขาที่ทำเคลื่อน ถูกช่วยเนี่ย
อ๋อ ผมเดี๋ยวไปเลยเจ้าวันนี้มันจะได้ละ ไอ้แต่งเตยกับใบเงินมันละไม่ได้จางเล็กตึงมัน ไม้เกว ละปลายกวนไม้เกวตึงเอาไม่โกตัดตามทางร้องน้อยๆแล้ว แล้วเดี๋ยวผมละไปตรงเนี้ยเดี๋ยวมันจากกันมาเอา ของของผมนู้นเอา
เออแต่มันล้ำได้แกริมริมเด่นอย่างเรื่องข้ามก๊อก
ครับครับ
กับแกเราไปที่นั่น
ครับ
ต่างคนเรากันเหนือคลองว่า
ครับครับ มึงกี้เพื่ออะไรกี้ไอ้จางบ่ายเจยนี่อย่าอย่าให้จางมีความรู้สึกว่าเออรำคาญที่ว่ามีพวกมึงอยู่เหมือนหัวเหมือนคอเขาใช่ไหม มึงต้องขี้ปล่อยโอกาสไอ้จางกินเป็นจังว่าบังคับก็คือบังคับไม่ใช่ว่ามึงคอยบังคับเพราะความกลัวมึงกลัวจางที่ปล่อยกลัวจางที่วิ่งคลาดจางกลัวจางก็คือจางก็ว่าเราแหว่งมึง ปล่อยไปเลยข้านปล่อยปล่อยไปเลยก็ไม่บังคับแรงปล่อยเหมือน ตุ๊กตาหนังอยู่บนหลังมันนะ ฆ่าได้ปล่อยอย่าไปนีบอย่าไปได้มันเออ ตบเล่นมันไป ตดมาอยู่ข้างล่างอะไรจังว่ากี้จังว่ากินปะเนียนตดมาเล่นกับมัน ให้มันรู้สึกว่าอบอุ่นเออ แต่เวลาบังคับเวลาเป็นการเป็นงานก็คือต้องยึดต้องนิ่ง จังว่านีบข้าคือต้องรู้เลยว่ามันต้องนิ่ง <coughs> เมื่อวานครับตำรวจ ถือปืน อย่างที่ผมบอกถึงเวลาก็ต้องดึงมายิงมาชักแต่เมื่อวานเวลาชักปืนก็ยิง ยิงไม่อยู่เหมือนกันครับ <laughs> ต้องโดดกับตำรวจกับปืนก็ต้องทิ้งครับ กวานตีตีแย่ครับกวานเกวดครับ <laughs> ถ้าสมมติว่าถ้าสิบล้อมารถไม่มาวันนี้มันอยู่ข้างทางวันนี้ มาเกินทำปลือ มันก็บางทีเราก็รวนไปอยู่แก่ต้นปาล์มแล้วก็หันหน้ามาให้มันเล่แล้วก็ตบเออรถรถเออเออเอาเอาเอา ทีแล้วมันก็กี่ทีไปนะ ไอ้นี่ปุ๊บมึงทำไม่ตู้มึงอยู่ไงเอาหนิงตรงนี้ปุ๊บ ถ่ายรถมาตรงนี้มันคลาดมันซ่ามันกลัวถ่ายมันก็วิ่งเลยจ้าง มันไปยับยับไปข้างหน้าก็คือมันปล่อยปล่อยข้าไปแต่ถึงเวลาก็คือไปจักอันหัวลบหมายมันเล่เออเนี่ยรถเล่จำจำมัน เล่จ้าก็ต้องเลี้ยงจ้าแล้วก็ต้องฝึกต้องดัดไปในตัวด้วยไม่ใช่เลี้ยงไปวันๆเข้าใจไหมลูก เนี่ยจางกันไม่ได้เสียเสียว่าจางดุร้ายมันนู่นมันนี่กันเพราะควานเข้าใจไหม ฝึกมันเป็นนิสัยมันก็เป็นนิสัยบรุษตายเอาไม่อยู่มันก็ทำเปลือ ความเสียหายมันเกิดขึ้นนะ เมื่อกันนะเจ้าไม่ปล่อยบ่ได้กับควาน มันกลัวเห็นไหม ปรับไปปรับไปมันนั่น ควานเลี้ยงไอ้เสียเสียเลยอาจารย์อย่างรุนนี้ กินหญ้าดีจังจัง ไป กลับมานี่ รวนไปหน้าเลย มันคอยไม่ต้องแคบ มาซ้ายมา ไปไหนเกวด คอย นี่ตรงนี้ก็ลำได้ในรักตรงนี้ ลำได้เลยนี่ คอย คอย เอาเลยท้อเลยท้อยึดเลยกันเอาเลยไปเฉยไปนั่น กรามากราแดง กรากราก็กรา เออเออเออเอาพ่อพ่อพ่อเออเออนั่นแหละนั่นแหละ เออ กราก็ เออเอาอยู่ปะนั้นแหละมันยศ กราลบมาตายกราลบถอยแดงปะนั้นละถอยแดง กราแดงนี่กราเออเออเออพ่อพ่อพ่อ พ่อคอยกราแดงยัดแม่ เออ นั่นแหละ นั่นแหละเอาค่อยๆร้วนมา เออค่อยๆร้วนมาเทาะเทาะซ้ายมาเทาะข้างซ้ายมาข้างขวามา คอยมาเทาะมานี่ คอยมานี่มากรามาเลย เออ เออ ร้วนมาเออให้มาตามทางเรานี่ เออเออ นั่นแหละ นี่ยังนี่วัดตรงนี้ได้ลักเอาลำเลยนี่ นี่ลำลักนี่ นี่ลำต้นนี้ มันที่หยดไปไหน เราบังคับมันไม่ใช่มันบังคับเรา เนี่ยตาตรงนี้มาเรากันลักนี่ เออ นี่ลำลักนี่ กลายแรงกันไม่ไปอ่ะเออ คอยมันยุดก่อนคอยรับ เออตอบก็ ไม่ต้องไปกลัวมัน มาวัดตรงนี้ไว้ตรงเยอะนี่ นั่นแหละเดียวนั่นทำห้างชวดชวดกลัวมาก คอยโป้งมันวางเอานั่นคอยมันนั่น คอยแควดนั่น มึงไม่ใจรู้ที่ว่าจางกลัวชวดชวดอะไรเหรอ ได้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  เอออยู่ตรงนั้นเราไปพูดพูด ถอยเอา
เอานิ่ง
ทุบมันบอกมันกันเลยว่าเอาเพื่อเขาคอยได้ไม่ใช่ทุบโป้งโป้งเฉยๆ พูดก่อนพูดก่อนเดี๋ยวก็พูดติดเออ กลัวอาจารย์ เข้าป่าถึง วัดใหญ่ถึงปั๊มใหญ่ถึงปั๊มหนองก๊อกนะ นั่นหยิกก้าวไปวัด ควันเด็กครับต้องซ่อนเด็กไปด้วยจางไปด้วยค่อนข้างจะนักใจครับ กินแล้วยา อิ่มอย่างเร่งพังกันนะ เออเยอะแต่ว่าถึงถึงตัวนี้มา ลำตา ไปว่าเธอมันจักไอ้มุนอยู่นี่ จักไอ้มุนรอบแล้วก็ ตบยุด นี่ลำได้หมดเลยแควเด้อ ได้ไปถึงแล้ว ยิกทำไมแล้ว ไม่ถึงไงวะ เออกินนะลูก เอา เอา กลัวอะไรอ่ะ เออยากินให้หมด อิ่มเลยนะ มา มา เออ เออเอา มา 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 มาเออเอาเอาเออเออเอา เอา มา มามามา มา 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 มาเออเอา เอา กิน เนี่ยพอลาลาพอเราก็ก็ทีนี้พอเตะเตะเดียวทีนี้ปุ๊บกลัวแล้วพอแผลมันเจ็บ
ครับ
แม่งต่อยเล็กต่อป๊อกไม่เกี่ยวกับคางติดต่อป๊อกป๊อกอันนี้เลย ต่อปุ้ง แล้วก็ใส่รู้ไว้มุ่นอยู่กันพอไปด้วยกันปัญญามันไปพอรู้ว่าแขกข้อแข้ง ไอ้ข้อแข้งแล้วยาไอ้นั่นมาบ้าเราเราไป ไปไปให้มันไปตามเราไปมันเราไปตามมัน
ครับ
ปึ้งปึ้ง ชัดไหม ลูกยางมันนะไอ้นู่ไอ้โต้ไอ้ปลายงามแรงกว่านี้ ไอ้โต้ไอ้ปลายงามไอ้พวกโฟกัสวันนี้แรงกว่านี้ว่าไอ้ใจดีขึ้นมาเนี่ยเอามาดีแก่เรา จางรุ่นนี้มันฝึก เข้ามือเราเอาจางย่อยมาแล้วยา
กินดีแต่ว่ามันยาก
ฮะ
กินดีครับแต่ว่ามันยาก
อืมได้แล้วเต็มหมดแล้ว
นี่พยายามกินไม่ได้
ร้างลั่งตัวห้ามเร่ง คงช่วยห้างเลย
ครับ
เรือนรัง ได้แล้วอิ่มแล้วไม่ต้องก็เมื่ออิ่มแน่นอนแล้ว ยากก็ลุยมั้ย
ครับ เป็นชาวไทย
โอเคครับเช้าเช้าครับ ช้างเด็กครับช้างเด็กกับช้างย่อยเลี้ยงไม่ม่วนครับ จะป้วงวันวันนุกกันนี่ครับ ยามเช้า ก็เด็กวัยรุ่นครับ สวัสดีครับ